ฮัลโหล Good morning สาวๆ วันนี้มาทักทายกันตอนเช้ามากๆของวันอาทิตย์นะคะ ก็กว่าจะอัพเสร็จคลิปก็คงบ่าย <laughs> เพราะว่าวันนี้อัพ2คลิป วันนี้เมื่อวานนี้ คลิปแรกที่อัพลงไปน่าจะเป็นคลิปที่รีวิวเกี่ยวกับ ลิปสติกของ Intuit แล้วก็ product อื่นๆของ Intuit ซึ่งเมลเป็นแฟนพันธุ์แท้ โอเค <laughs> วันนี้ก็ นึกยังไงไม่รู้ อยากลุกขึ้นมาแต่งหน้าแนวแบบ glow glow สู้ฝน แบบว่าด้วยความที่ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเจ๊ เจนโลนะจ๊ะเมื่อวานเปิด MV นางดูแล้วรู้สึกว่า ทำไมผู้หญิงคนนี้สีตารักจุงเลยโอเคค่ะ วันนี้ก็บุกแป้งฉาบรองพื้นฉาบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มาด้วยเอกลักษณ์ของตัวเองคือ นางคิ้วชินจัง มีคนตั้งฉายาให้เราด้วย โอเค อุปกรณ์วันนี้ ยังไม่ได้ shading อีฉันก็ขอ shading โชว์นิดนึง ไม่สบายหนักพอสมควร แต่ว่าในเมื่อไม่สบายแล้วอย่าทำตัวป่วย เราต้องสวยสู้ไม่สบาย เก็ตปะ ไม่ว่าคุณจะสบายหรือไม่สบาย หน้าคุณจะต้องเป๊ะตลอดเวลา นะจ๊ะ สร้างดั้ง สร้างท่ออากาศ ในการหายใจ เมื่อคืนอากาศที่ลพบุรีหนาวมากค่ะ ขอบวก ถ้าไม่ต้มน้ำอาบนี่ก็คือที่บ้านไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นไง มีแต่เป็นแบบโบราณอะเก๋ๆ ว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบอาบน้ำ พระมารดาชอบอาบน้ำเย็น เพราะที่บ้านขายน้ำแข็งนะคะ แต่ไม่อาบน้ำเย็นก็กระไรอยู่ โหดปะ มีคนถามว่า อีนางเมลมึงทำอาชีพอะไรมั่งเนี่ย เยอะ ทำเบเกอรี่ค่ะ ทำ เป็นขายส่งน้ำแข็งค่ะ ปลีกส่งยี่ปัวนั่นเอง แล้วก็ ทำไอติมกะทิสดเป็นงานเหมา แล้วก็เป็น อีกอันหนึ่งที่ผุดออกมา อันนี้เป็นคนดูแลเองคือร้านแฟร์เว้ยเฮ้ย นะคะ แล้วก็ต่อไปอาจจะมีขนมปังเสียบไม้ที่แบบว่าเป็น ร้านนมร้าน ขนมหวานที่แบบว่า เกิดจากความชอบของตัวเอง อย่าลืมมาอุดหนุนแล้วกันผ่านไปผ่านมา เจอหน้าแม่ค้าทักเลย อีนี่อยู่ใน YouTube <laughs> นะจ๊ะ ต่อไปดั้งเรามาแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อย shading พวกกรอบหน้าที่หลัง โอเค วันนี้หยิบเป็น เขาเรียก stick eyeshadow อะ ซึ่งซื้อมานานมาก มันจะให้ความแบบเนื้อครีมครีม สีแบบ glow glow นิดนึง ปาดมันลงไปเลยจ้ะ ลูกตา วันนี้ไม่ใช้ primer นะจ๊ะ หรือถ้าไม่กล้าปาด ดิฉันก็เอานิ้วปาด แล้วฉันก็แปะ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  ตุลานี้ดิฉันไปกรุงเทพดิฉันจะได้ซิกมาไหมเนี่ย บางทีก็อยากได้ตระกูลแบบ แปรงทั้งหลายเพื่อนำมาให้มันดู professional แต่บางทีนิ้วเนี่ย <laughs> มันโปรอะสำหรับเมลแล้วนิ้วแม่งโปรกว่าไง เนื้อครีมไม่เหมาะกับการทาปื้ดทาปื้ดนะ คือสังเกตตะเกียบเมลจะค่อยๆยัดยัดยัด ใช้คำว่ายัดน่ากลัวมาก ใช้คำว่าตบละกันนะจ๊ะ ต่อไปก็เป็นอายแชโดว์แบบฝุ่นเพื่อจะแพ็คสีให้มันติดทนมากขึ้น วันนี้ เป็นแนว glow glow ถูกปะ ก็หยิบ palette ของ เป็น mini palette ของ Intuit มาใช้ละกัน เพราะว่า สี นี้จะออกแนว glow glow ซึ่งรู้สึกว่าจะใช้เกือบหมดแล้ว แล้วก็กะว่าจะไป อุดหนุนของนางเพิ่มนะคะ Intuit Palette นี้ สี Earth E Y มันเก่าแล้วอะสี Earth แต่ว่าในวัตสันยังมีอยู่แล้วรู้สึกว่ามันรกมากเลย <laughs> เลอะมาก วันนี้ขอใช้แปรงนิดนึงละกัน เป็นแปรงแพ็คสี เอาสีนี้จ้ะ แพ็คลงไป ทั่วตา เพื่อเป็นการเซตให้ เพราะมันเป็นสีเดียวกันกับไอตัว stick shadow ไง ให้อายแชโดว์มันติดทนมากขึ้น สีชัดเจนมากขึ้น นี่คือการแก้ไขปัญหาสำหรับคนที่แบบว่าทาแล้วอายแชโดว์ไม่ค่อยติด คือคุณต้องใช้ primer แต่ถ้าคุณไม่มี primer ที่ตาใช่ปะ base ที่ตา ใช้รองพื้นแบบหนืดๆมากๆก็ได้ เป็นปีกว่าจะหมดรองพื้นกระปุกเล็กๆ ใช้แค่บริเวณนี้ บางทีไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงไง เราเป็นชะนีสวยประหยัด เราก็เลยต้องบอกว่า มีอะไรทดแทนได้เราก็เอาอันนั้นมาทดแทน สังเกตสองข้าง เนื้อของอายแชโดว์ตัวนี้จะเป็น เนื้อ shimmer ทาแล้วจะดูแบบฉ่ำๆ ฟาดไปที่หัวตานิดนึง โอเค นางเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกอย่างที่แบบว่าวันนี้อยากจะหยิบขึ้นมาใช้เพราะว่าซื้อมาแล้ว ชอบมากสีนี้นางจะเลิศไปไหน Catrice Absolute Eye Color สี 420 Talk Like an Egyptian สีทอง วิงมาก เฟอร์เฟอร์นิดนึง ขอ บริเวณกึ่งกลางลูกตาเท่านั้นนะจ๊ะ เห็นปะ ตรงกึ่งกลางตาดำ ทำไมต้องทำ นี่เป็นการทำให้ลูกตาดูเบ้าตาเราดูลึกขึ้นก่อนจะขัดเบ้า หัวตาทำให้การลงสีแบบนี้ที่หัวตาทำให้ตาเราดูหวาน ไม่ แต่วันนี้เราไม่ต้องการตาหวาน เราต้องการตาให้แบบว่ารูปตาที่ชัด เราก็เลยลงสกลางเลย ตรงแค่ตาดำ แค่เนี้ย ตรงกึ่งกลาง โอเคได้แล้ว มันก็จะดูแบบ นางไปทำอะไรมา ทำไมตานางดู มีเบ้าเหมือนฝรั่ง ต่อไปใช้ palette ของ Inui palette เดิม เป็น mini palette นะจ๊ะ ดูสี นี้ คัดเบ้า ทำไมต้องสะบัด ฝุ่นมันเยอะ คัดเบ้า หรือ V shape นั่นเองหลับตานะจ๊ะ ค่อยๆลง ใจเย็นๆเวลาทำ V shape ค่อยๆเพิ่มสีเม็ดสีเข้าไป ที่ฉันจะป่วยขนาดนี้แล้วกันนะ แต่ดิฉันก็ยังจะมี เวลามาแต่งสวย โอเคเห็นเบ้าปะสองข้างข้างนี้เบ้าชัดมาก ทำเหมือนเดิม Do it the same thing ฝรั่งไม่คล่องหรอกแต่อยากจะพูด เพราะแถวบ้าน ผู้หญิงไทยแถวบ้านได้สามีฝรั่งเยอะมาก พระมารดาถึงกับบอกว่าหาผัวฝรั่งเหรอลูก ไม่ดิฉันชอบตี๋ไทย ปณิธานแน่วแน่มาก วีเชฟของฉันจงมา เท่ากันหรือยัง ดูเหมือนข้างนี้จะเข้มกว่า เราต้องลงให้นางเท่ากัน คือเลอะๆปล่อยมัน เดี๋ยวเรา blending clean มันอีกทีนะ โอเค ดูนางเยอะแต่เดี๋ยว clean ออก นะจ๊ะ สีที่ใช้ clean เป็น อยู่ไหมเนี่ย สีเบจ เบจมากๆ ใช้แปรงที่เป็นแปรง blending ลุคนี้ที่ขาดไม่ได้คืออายไลเนอร์ แต่ที่ขาดไม่ได้อย่างคือขนตาปลอมแบบด้วยความวันนี้ไม่ติดไง เดี๋ยวเราจะปัดขนตาแบบอลังการให้ดู โอเค ครีมเสร็จเรียบแล้วจ้ะ ก็ตามด้วยการเขียนขอบตา liner inner ตาม step เนาะ inner วันนี้ก็ ลูกรักเช่นเดิม ไหนล่ะ ลูกรักของฉัน พอบอกลูกรักนางก็หายตัวทันที น่ารักไหมเนี่ย เอากับนางสิ พอชมนางปุ๊บนางก็จะหายตัว อ้าว โอ้โอ้ดิฉันเจอแล้วว่าดิฉันทิ่มผิดเอง โทษนางไม่ได้ นางบอกว่า แม่มาโทษหนูไม่ได้นะ โอเค เขียน inner ถมโคนขนตาให้ดูเต็ม จะดูแบบเป็นแบบผู้หญิงสุดยอดเจ้าเสน่ห์ แต่งลุคนี้ไปเดินห้างหรือว่าไปแบบปาร์ตี้ก็เลิศนะ คือมันเป็นได้เรียกว่า all in one look อะแค่เปลี่ยนสีลิปแล้วก็เพิ่มความเข้มของบลัชออนนิดนึง แต่วันนี้เราก็แต่งลุคกลางวันที่ดูแบบ สวยๆเบาๆ ผู้หญิงผิวเข้มบางคนแบบเมลจะไม่ค่อยกล้าไม่กล้าทาลิปสติกสีแบบแดงหรือดำแดงหรือแบบส้มหรือว่าอะไรเงี้ย คือนางกลัวประมาณว่า จะโดนแซวว่าเป็นกาคาบพริก คือโดนมาก่อนแล้ว แต่ช่างสิ แซวไป ฉันไม่แคร์ เราเซลซะอย่าง โอเค สำหรับ inner เราก็เรียบร้อยแล้วทั้งตาบนตาล่าง คราวนี้เมื่อวานที่บอกว่ารีวิว อายไลเนอร์ของ Intuit ไป วันนี้เราหยิบนางมาใช้ละกัน เพราะว่าเราไม่ได้หยิบนางมาใช้นานมาก เดี๋ยวนางน้อยใจ พู่กันเขาจะเป็นนิ่มๆ มือต้องนิ่งนะ ถึงจะเขียนได้แบบ เป๊ะ เขียนง่ายติดทน เคลมเลย ดูตาแบบ มีอะไรมากขึ้น มันมีอะไรอะมันมีอายแชโดว์อะถูกปะ ต่อ วันนี้พระมารดาก็อาจจะบ่นเราได้ว่า นางแต่งหน้าเยอะจังคือ ความสุขของลูกที่ไม่เคยได้บอกแม่คือลูก ทำคลิปรีวิวตลอดเวลา ลูกอยากเป็นบล็อกเกอร์ ลูกอยากเป็น ผู้หญิง สวยๆ คือบ้านแมวเป็นคนหัวโบราณไง แต่แมวว่าหัวนอก นะ นอกเทศบาลหรือเปล่า เป็นคนหัวตะแบงกับที่บ้านอยู่คนเดียวอะ แต่มันไม่เราไม่ได้ไปทำคนความเดือดร้อนใครเราอย่าได้แค่ คือถามว่าแต่งหน้านี่โดนนินทาไหมโดนเยอะมาก แต่ก็แล้วไงอะ เราความสุขของเรา เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน เขาอยากนินทาก็ว่าไป ไม่ค่อยใส่ใจหรอก ก็อย่างว่าบ้านเมลอยู่ต่างจังหวัดเนาะทำอะไรขยับตัวนิดนึงก็เป็น ที่เมาท์มอยแล้ว <coughs> เสียงหายน่าสงสาร ได้ตาแบบ นางนกเหยี่ยวอินทรี แล้วนะ ปัดส่วนเกินออกไว้นิดนึง ต่อไปก็ปัดขนตาจ้า หรือไม่ก็สำหรับใครที่ขนตาน้อยก็ ขนตาปลอม ติดได้ตามอัธยาศัย แต่อย่าเอาแบบ เกินมนุษย์นะ เอาแบบ นางฟ้าติดก็พอไม่ต้องถึงกับ ไปปีศาจติดนี้ อันนั้นมันจะเยอะไปนะ โอ้ยไม่สบาย น่าสงสารเนาะ ปัดเข้าไป ถ้าใครไม่ชอบติดขนตาปลอม ปัดมันเข้าไปสัก 4-5 รอบ อ้อ อีกอย่าง มีคนถามว่าถ้า ปัดมาสคาร่ายังไงให้ ติดทน โดนฝนไม่หลุดแต่ล้างออกง่ายด้วยน้ำอุ่น มีมัสคาร่า2แท่ง แท่งแรก แบบ ไม่กันน้ำ แบบที่2 แท่งที่2แบบกันน้ำ ขั้นแรกปัดแบบไม่กันน้ำก่อน1รอบ แล้วตามด้วย ปล่อยให้แห้งแล้วก็ตามด้วยแบบกันน้ำอีกสัก2รอบ เคลมว่าติดทนโดนฝนไม่หลุด แต่โดนน้ำอุ่นเวลาอาบน้ำหลุด แต่ทางที่ดีก็คือใช้ remover ก่อนจะเลิศที่สุด เพราะว่าขนตาคือมันขึ้นยากอะ เมลเคยเจอกรณีแบบกาวตาช้างอะดึงขนตาหายไปช่อหนึ่งอะใช้เวลาประมาณเกือบ3เดือนกว่ามันจะขึ้นเต็ม เพราะมันเป็นคนขนตายาวอยู่แล้ว แล้วคราวนี้พอมันหายมันแหว่งมันแก้ไม่ได้ มันต้องรอมันงอกอย่างเดียว เสียดายมากแบบแทบร้อง ขนตาฉัน มักจะลืมเอากระจกบังกล้องเสมอ รู้สึกท้องร้องยังไงก็ไม่รู้ ตื่นเช้ามากไปหรือเปล่า โอเค ลูกตาเสร็จแล้ว ต่อไปก็ blush on ก็ยังใช้สีพีชเช่นเดิม เพราะมันแตกและต้องการใช้ให้หมดไวๆ ปัดยังไง blush on แล้วแต่หน้าคนนะคะนี้ วันนี้เราแต่งหน้าโทนแบบ glow glow เซ็กซี่แล้วก็ปัดจากเนี้ยขึ้นไปถึงขมับ แต่ถ้าวันไหนแบบแต่งหน้าแนวแอบเบล แล้วก็ปัดอย่างนี้ เพื่อให้แก้มดูเป็นลูกส้ม โอเค ต่อไปเป็นขั้นของการทำให้หน้า glow highlighter นะจ๊ะ อันนี้เมื่อวาน ในคลิปเมื่อคลิปแรกก็จะเป็น ตัว Radiant Pink วันนี้ที่ใช้คือ Warm Glow ของ Intuit Palette Highlighter ทำยังไง ปาดมันไปเลย ดูนะ บนโหนกแก้ม โอเค แปรงเสร็จ มือสีขาว ปลายหยดน้ำนิดหนึ่ง และ ตัว C ใต้ตา อีกที่หนึ่ง อย่าสงสัยว่าทำไมจมูกฉันยาวคางฉันยาวฉันไฮไลท์ เจ็บปะ ฉันไม่ได้ทำคางแต่ฉันทำจมูก แต่ที่มันยาวเพราะฉันไฮไลท์ สีปากวันนี้ ปัดก่อน โอเคดูเป็นชนีมีดั้งมีแบบว่าเงาเงาวิงวิง วันนี้หยิบ รู้สึกเยอะ สีอะไรดี ยังคงเป็นสีสิ้นคิดดีกว่า สี มันเยอะจนหยิบไม่ถูกอ่ะ โอเค 404ละกัน อุ๊ย โอเค แมท04ของพอแฟงชมพูกะปิไม่รู้สิเราชอบสีนี้ เราคงไม่ใช้สีเดียวแล้วดูจากการ จุบจุบปาก มันดูชมพูไป ก็เลยใช้สีของ Intuit เป็นสี Nudish Limited Edition ปาดนางไปทีเพื่อความโกลว์ คือบางทีก็ไม่ต้องยึดติดไงว่าจะต้องทาลิปสติกสีเดียว เพราะปกติชีวิตจริงดิฉันก็ทาประมาณ3สีกว่าดิฉันจะได้ปาก เก็บรายละเอียด โอเค เป็นอันว่าเสร็จแล้ว โอเคป่ะ สวยพอหรือยังคะ ก็ เดี๋ยวจะพยายามจะรีบอัพคลิปนี้แล้วกันเนาะ ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงน่าจะเสร็จคลิป ก็ยังไงฝากด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามเมลด้วยในFacebook Mel Caramella Search ในช่อง Search ก็จะเจอ MEL Space Caramella เนาะ ก็ ในช่อง YouTube ก็เป็นชื่อจริงเลย ก็เดี๋ยวเอาไปแปะหน้า Facebook ใครติดตามมาเม้นมาคุยกันได้นะ อยากให้ทำรีวิวแบบไหนก็บอก ถ้าว่างก็จะทำให้ สำหรับวันนี้ มีโปรแกรมไปวัดกับคุณแม่ เมื่อวานไปมาแล้ว วันนี้ก็ไปอีก แล้วก็นั่งเป็นแม่ค้ากาแฟเว้ยเฮ้ย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว